มันน่าสวยใจ
ถ้วยบ่มีน้ำมัน
สวยหน่อยสวยหน่อยเขาก็ไม่สามใบละ
ฟังเพลงดีกว่า
อ่อมไก่พี่น้องอ่อมไก่อ่อมเพี้ยบ่
อันนี้ออมเพีย
อ่อมเพี้ย
เพียกับขิงคือกันบ่เถ่า
อืมบ่แล้วเวียคือเพียแล้วเนาะ
คนละอัน
จ้ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแซ่บคือเก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับช่องยายเวียงสวัสดีเก่า
า
อืม
ห้องยายเวียงกับแซ่บคือกันว่าติลูกฮะ
กินข้าวซ้อมกันพี่น้อง
หาน้ำมาไว้น้ำก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องกินข้าวกับอ้อมไก่น้ำกันเด้อมื้อนี้
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนบ่ว่าเก่าใหม่ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากินข้าวนำกันนะจ้า
โอ้เพียพี่น้อง
แม่เวียงพาแซ่บมาแล้วจ้า
อืม
ใช่ปะ
อืม
เด็กๆสองคนทำไมไม่ไปโรงเรียน
เพราะเป็นไข้
อืม
หนูไม่ได้เป็นไข้หนูเป็นแค่ไอไม่ใช่เหรอลูก
ใช่
ไอไอเฉยๆ
มานานมันกับมานานมานานจะติดไข่ติ้งมาต้อง
จ้า
พี่น้อง
ได้ผักพี่น้องผักไว้ในนี่
บ่เห็น
อ่อมไก่ใส่ข้าวคั่วพี่น้องอ่อมไก่ใส่ข้าวคั่ว
เข้าใจเราจะทำไม่อย่างไรบ้าง
เรื่องละตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมหัวแดงกระเทียมมือเก่าแหละพี่น้อง
อืม
ก็คั่วใส่อ้อมโออ้อมใส่อั่นผักกาดกับดอกหอมบัดสิปรุงกะใส่ข้าวคั่วพี่น้องมันหอม
ลองปลาแดกปิ้งเคยปิ้งมาอืมกินน้ำแดงกับแจ่มนั่นเลยปลาแดก
เอามาละขึ้นเหมือนญี่ปุ่น
อืมอืม
ถ้าอยากถ้าอยากเป็นคนญี่ปุ่นก็ไปประเทศญี่ปุ่นก็เท่จัดไป
อืม อืม
เอาพูดปึ๊บไปปั๊บ
อืมอืม
คือว่าหอญี่ปุ่นเลยฮะ
พูดขึ้นไปปั๊บเลย
เอาพูดภาษาญี่ปุ่นสิให้
ให้
อืม
เซมากุเตะ
เอ้ย อืม
มันไหนยิ้มเถอะมันอยากเตะ
เอา อืมมันกันดี
เทมากุเตะจ้ะ
อืมนั่นดิ
จากไหนเซไม่เซมันก็เตะเลย
เซไม่เซมันก็เตะอยากกินไอ้ที่มันเป็นเหลืองเหลืองอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะหมกไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่เหลืองเหลืองอ่ะ
ตอนเที่ยงลูกตอนเที่ยงตอนนี้กินแล้วได้กินยามันมียาหลังอาหารด้วย
มันไอ ไอหลายความไอกับความโอ้
ขอบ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 
เปลี่ยนอากาศคักพี่น้อง
ยุค ยุคโควิด
แล้วมันขึ้นกับหนาวคักเพราะยังพอตื่นมือมากันร้อนคักนะเด็กน้อยปรับอากาศบ่ทัน
ยุคโควิดเป็นหน่อยไอคุณครูก็บ่ให้ไปโรงเรียนพี่น้องมันจะไปติดหมู่
อ่อมเพียพี่จ้อยนะพี่น้องอ่อมเพียพี่จ้อย จอยกินคนเดียวแข็งๆ
ฮะไปบอกให้กินคนเดียวเพียงแค่
กินน้ำบ่นั่น กินน้ำบ่กินเป็นบ่
อืม
ประเทศไทยรวมเนื้อใจไทยตุดตุด ผมก็ทรงดีนะอันนี้คุณคุณนะ
ไปดูลายใกล้ร้องเพลงศาสตร์บ่ถือพี่น้อง
แม่พ่อจ๋า
เดี๋ยว
แล้วไปเลี้ยงคนครูกันบ้าง
อืมเดี๋ยวกินข้าวกัน
เลี้ยงเขาเสร็จปุ๊บเลี้ยงคุณครูเสร็จปุ๊บแม่ก็พ่วงใช่ปะ โนมีไม่เสร็จแล้ว
โอ้ย
หนูว่าตีดอก
เรียนคุณครูอย่างนี้ไปสิ
เอ้ามันนี่มีแต่ใกล้เตือนมาพร้อมอีก
มาเกี่ยวกับ คุณครู อันนี้คุณครู
อืมอันนี้มีแต่ใกล้เตือนเพิ่มไม่อีก
อนากาศตีเด็กใต้เตือวะ
อ่ะ
โมแมน
ครูขอซื้อครูสอนซื้อภาษาได้ไง
อืมกูตอนนี้ศาสตร์เนี่ย
อืมครูเขาให้ละค่ะ
โมแมน
มีแต่คุณครูมาโรงเรียนมัน
วันนี้ต้องให้แม่กับพ่อมาเพราะพ่อเด็กชายคอป
เขาด่าไหมเหรอ
อืม
เตอร์พ่อเด็กชายคอปเตอร์เป็นใคร
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
อืม
อืม
ห้าบวก ห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่
สิบสอง
ได้ ได้สิบสอง
ไม่มีการบอก ไม่มีการบอกให้คิดเอง
น้องยังหน่อยอยู่นะลูก
หนูยัง
สี่บวกสี่เท่าไหร่
โมแมนหนูโต
แปด
สี่บวกสี่ยกยก
แปด
สี่บวกสี่เหรอ
ยก เรายกสี่
อืม
สี่บวกสี่สี่บวกสี่ยกสี่ขึ้นมาแล้วก็ยกสี่ขึ้นมาเอาสี่ไว้ในใจ
อืม
อืม
เด้อพี่น้องผู้
นับ
มา
ใดได้กินข้าวง่าย
ห้าหกเจ็ดแปด ได้แปด
เก่งมากอืม
กินข้าวง่ายน้ำครอบครัวยายแบงเลยจ้า
อืม
อืม ไอ้ไอ้ไอ้วะ
ว่าง เวลากินน้ำเย็นนะมันน่ะไปกินน้ำมันในแองมาเด้อเขาอ่ะ
อืม
มีเนื้อรส
คือไอดูแท้จะพาไปหาหมอเลยให้ฉีดยาเลยสองเข็ม
นี่สิประแดกผู้เดียวพี่น้อง นี่สิประแดก
อืม
ไม่เอา
บ่เอาเป็นบ่
กินยาเขาก็มีอยู่เด้
ใส่ฉีดยาเข็มเท่านี้เลยเท่านี้เนี่ย
เจ้าสอบฉีดป่ะคะลูก
ทำไงแต่
เท่าหัวจะจ้อยเนี่ย
หืม
เท่าตัวจ้อยเนี่ย
ตัวสอบ ตัวสอบฉีดยาเหรอ
ไม่ชอบกินยา
มันสอบแม่ครับไป
นี่ชอบกินยาหนูไม่ชอบกินยาคอปเตอร์ชอบกินยา โอ้ยกินปุ๊บปวดเยี่ยวปุ๊บ
อืม
กินเบิดบ่ของอายเบิดเลยเด้อ
มันกินหอมเหมือน
ไอ้บ่ลูก เห็นบ่
โอเคพี่น้องเขาเบิ่ง
อืมยกกับ
พี่น้องเขาเบิ่งว่าเตอร์
ยกจาน
พี่น้องมั้งมา
กินเบิดแล้ว
ยกจานให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เบิดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
เติร์กินเก่งอ่ะ
เตอร์เก่งมาก
ทำมาหน้าไปเลย
กินน้ำไปลูกปะ
ขอเพิ่มอีกนิดนึง
โอ
เพิ่มอีกหน่อย้
เก่งมากเลย
เอาลูก
อีหลาเด้อีหลาเด้
พรุ่งนี้
กินบ่เบิดได้แม่กินเอง เอามานะกินแข่งกับเติร์เร็วๆไปเบิดก้อนกันเร็วๆอ๋อ
เออ มาแข่ง ยังไม่ออก
ค่ะ
น้องมาขึ้นเลยว่ะ
จอย
เด็กชายจอย เสร็จยังตีตูนนะ ถามด้วยเด็กชายจอย
ครับอืม
เสร็จยัง
ยังครับ
เด็กชายเยี่ยงเสร็จยัง
เด็กหญิง
ยังค่ะยังค่ะ
โอเคดีมาก
เด็กหญิง
จะจอยครับกินเขา
อืมอืม
กินเขา
โอ้
แกล้งต้นจะแกล้งต้นจะแกล้งให้ได้จะแกล้งให้ได้เลย
กินกินอืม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 
มึงบอกกัน
ครูไปนอนเต้นอยู่นะถ้าใครอิ่มมาหาครูนะ
มานาคุณครูเรียกพี่น้องกินข้าวหรือยัง
พี่น้องจ๋ามากินน้ำกันนะจ๊ะ
อืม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 
อ่าถ้าคุณครูนอนเสร็จปุ๊บเด็กชายจอยกับเด็กชายเนียงมาถามครูนะ
มันเสียเนาะ
ไม่ครับ
เคไหม ครูไปก่อนแล้วกัน
อืมกินของ
เปื่อนนะลูก
แมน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 
อะไร
จะแกล้งจะจอยให้ได้เลย
มัน มันเน่าบางทีมันเน่าแล้ว
คือมันเน่า คือมันเน่าตากินมาเลยท่านตากินเลยตากินแล้ว
ไปหาเพชรกันเอง
อืม
คือมันเน่า
โอ้ยเหมือนส่วนยายเบี้ยลงมาคนละ
เมื่อไรเข้าไปที่ทั่วประเทศเลยจ้ะ
เนาะออมไก่แม่เบิดเลยเนี่ย
โอ้ยเกิดเก่งมากเลย
แล้ว
อย่า อย่าอย่าอย่ากินครับ
ลงมาลงมาลงมาลง
อย่ากินหั่น
นางเอกกำลังจะขึ้นเวทีพี่น้อง
ไม่ทำอะไร
ตัวอมไก่กับแซ่บ
เห็นไหมซื้อปุ๊บกล่องตัวปึ๊ก
อืม ปีนท้องปางงางแล้ว
อืมงำจากมีคนกินน้ำพี่น้อง
แขนได้ปะ
กินผู้เดียวกันๆเลย
อืมอืม
เอาห้องห้องห้อง
อืม
นี่ดูครับเอาจานพี่น้องมึงเนาะ
อืมเนาะ อืมสองจาน
อืม สองจานละ
ไม่เลย
เตอร์ก็บ่ค่อยเจริญอาหารพี่น้องเมื่อสองจานนะ
อืม ฮะ
หาเจ้าสิบเจ้าสิบเอ็ดเจ้า
นะ
ห้าม เวลากินในเบิร์ดก็ได้ได้ยกถ้วยพี่น้องเขาบ้างทำมันน่าเก่ง
ว่ะน้ำมันก็เบิด
ครับมันนี่เก่งเตอเก่งอ่ะ
อืมเยี่ยมถึงนะหัก น้องเขาลงท้องบอก
อืม ลงท้องเลย
เอาหนาวกัน
ครับขอบคุณครับ
อืม เก่งว่าเตอ
จุก
อยู่บ้านก็เห็นไอ้ปูใช่ป่ะ ตักน้ำให้ปูแบบนี้บ่ ครับ
เอาเอาใครขโมยเกิดไปน่ะ
อ๋อ
อืม
อืมอืม
โทรมาอย่างตอนนี้
อืมตัวมันยังตอนนี้เลย
อืม
อืมพี่น้องโอ้โห เวลาน่ะมัน
ฮะ แต่เกือบปุ๊บไปนี่นะ ตูตู
ค่ะ
ตูตูตู อ้อ
ว่าแล้วมาเห็นตัว
บัดทุกอย่างทุกแนวแหละพี่น้องที่ได้ล้ำลา
อืม
เบาคอแซ่บคือ
พระเจ้าจะได้ยกหม้อ
อืม
เก่า
ขอบคุณพี่น้องเอฟ
โอ๊ยไปหาอีปูกัน
ซีทุกผู้ทุกคนจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็
บ่าวคอแซ่บคือเก่า
คลิปนี้ก็สำหรับ คลิปนี้ก็สำนี้ก็นะจ้า
บ่าว
คลิปหน้า
บ่าวคอแซ่บคือเก่า
พ้อกับแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บไหมจ้าสวัสดีจ้
สวัสดีคร
สวัสัดี
า
บพี่น้อง
ครับ
บ่ได้อยู่อีกอะสิ
บ่าวคอแซ่บคือเก่า
จ้าไปเรื่อยๆก็สร้างหัว